สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ถึง FC ที่รักทุกๆท่านนะครับ ว่ากันว่าเรื่องของการพัฒนานะครับ ศิลปินเนี่ยถ้าได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ สร้างตัวเองในทุกๆวัน เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ก็จะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีคุณภาพนะ ซึ่งเราก็เห็นพัฒนาการอย่างน้องซันวงศธร ตั้งแต่วันที่ซันเนี่ย ก้าวเข้ามาร่วมงานกับแพรวพราวแสงทองนะครับ สิ่งที่เขาต้องเผชิญเนี่ยไม่ใช่แค่ความยากลำบาก แต่ยังเต็มไปด้วยความท้าทายอีกมากมายเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น fighter นะเป็นนักสู้ แรงเหมือนกันนะครับ คือ ต้อง ผ่านการดูถูกนะครับ การ เหยียดหยามนะครับ การ ว่าพูดถึงไม่ดีนะครับ ในเรื่องของศักดิ์ศรีของน้องซันนะฮะว่าน้องซันเป็นแมงดาบ้างว่าน้องซันสารพัดเลยนะครับ น้องซันก็เป็นคนที่ท้าทายนะ ก็ลุยกันไปกับงานนะครับ ไม่สนใจ ความรักของแฟนคลับเนี่ยที่มีให้กับน้องซันมากมายนะครับ ทั้งเรื่องคู่จิ้น ความรักและความหวาน เคมีลงตัว เรียกง่ายๆแล้วกันว่าเคมีลงตัว แต่ขออนุญาตไม่พูดถึงในส่วนนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญและน่าชื่นชม มากกว่านั้นคือเรื่องของการทำงาน การพัฒนาตัวเอง นะครับ แล้วก็เรื่องของการแต่งตัวด้วย การร้องเพลง การฟ้อนรำ โดยเฉพาะเมื่อเขาเนี่ยต้องยืนคู่กับนางเอกแพรวพราวบนสแตนนะ อันนี้เราแยกในเรื่องของความหวานความรักออกไปก่อน เอาเรื่องของผลงานก่อน โดยเฉพาะเมื่อเขาเนี่ยต้องอยู่กับแพรวพราวแสงทอง คู่กัน หลายคนสงสัยว่า เฮ้ยเขารักกันปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่พูดนะครับ เพราะว่าแอดดิวบอกไปหมดแล้วว่า ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกจริงๆนะ ช่วงแรกที่ซันเริ่มเข้ามาในวงการเนี่ยคำ วิพากษ์วิจารณ์นะครับ มีทั้ง toxic มีทั้งพลังบวกเต็มไปหมดเลย คำวิจารณ์จากแฟนคลับและคอมเมนต์ในสื่อต่างๆ เริ่มมีออกมามากมายนะฮะ ก็อย่างว่าแหละเป็นคนของสาธารณชน น้องซันก็ต้องเตรียมทำใจอยู่แล้วแหละกับเรื่องแบบนี้ เรื่องที่เขาต้องพบเจอนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะไป สั่งคนนั้นให้พูดอย่างนี้ สั่งคนนี้ให้พูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถไปสั่งความรู้สึกใครได้อะเอาง่ายๆแล้วกัน นะครับ ก็เริ่มมีคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั้งเรื่องชุดที่เขาใส่ เรื่องชุดก็ถูกวิจารณ์นะ ว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า แล้วก็ทำให้เสียทรงรวมถึงการร้องเพลงที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะกับแนวลูกทุ่งอีสาน หมอลำซิ่งเนี่ยต้องมีการฟ้อนรำ ร่วมทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับแต่การฟ้อนรำของซันในตอนนั้นคือดูแข็งกระด้าง และไม่เป็นธรรมชาติเนื่องจาก เขาเนี่ยนะฟังเลยนะครับน้องซันเนี่ยมาจากการร้องลิเก แล้วก็เป็นคนภาคกลางโดยกำเนิดนะครับซึ่งลิเกกับหมอลำมันต่างกันโดยสิ้นเชิง นะการที่น้องเข้ามาอยู่ใน แสงทองเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่น้องต้องปรับ ซึ่งน้องก็ปรับได้ดีนะครับเราก็ต้องมองถึงพัฒนาการไม่ใช่ว่ามองแบบอคตินะถ้าคุณมองแบบอคติเนี่ย ต่อให้ศิลปินทำดีขนาดไหนทำดีเต็ม10นะครับเกรด A ขนาดไหนคุณก็ไม่ชอบเขาเพราะคุณอคติกับเขานะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะปรับตัวให้เข้ากับการแสดงใน ไลฟ์สไตล์ของหมอลำซิ่ง มันค่อนข้างยากนะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้องซันเริ่มแสดงให้เห็นถึงความพยายามนะที่เห็นผลจริงๆเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาจริงๆเลยนะเขาบอกว่าความพยายามความขยันความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากๆถ้าฝึกฝนบ่อยๆนะเขาเรียกว่าการพัฒนาการตัวเองแบบก้าวกระโดด นะชุดที่เขาสวมใส่เนี่ยคือดูลงตัวและพอดีตัวมากขึ้น ถึงแม้จะมีหลายคนนะครับ <laughs> บอกว่าชุดที่น้องซันใส่เนี่ยคือมันเป็นชุดการซ้อมหรือเปล่าเอามาแสดงจริงมันดูตลก ไอ้ดูว่ามันเป็นศิลปะครับมันเป็นศิลปะของสไตล์ใครสไตล์มันนะ เป็นแนวอินดี้ลิเกอินดี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับชุดที่เขาสวมใส่เนี่ยดูลงตัวและพอดีตัวมากขึ้น เลยทำให้น้องซันเนี่ยดูหล่อขึ้นและมั่นใจมากขึ้นคือมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆตั้งแต่ แอดดิวเห็นพัฒนาการเนาะส่วนการฟ้อนรำคู่กับแพรวพราวเนี่ยแม้ว่าการฟ้อนยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความพยายามของน้องเนี่ยของน้องซันเนี่ย เกิน10ครับเกินต้านฮะ ความพยายามความมั่นใจเอาไปเลย10คะแนน เพราะเขากำลังพัฒนาตัวเองถูกไหม ระหว่างทางเดินระหว่างเส้นทางที่น้องได้ออกไปสู่ ตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยมันก็คือบทเรียนของน้องคือคุณครูของน้องประสบการณ์มันจะสอนให้น้อง เข้าใจว่าเราควรจะอยู่อย่างไรเราควรจะ ปรับรูปแบบของเราแบบไหนต้องให้เวลาเขาครับไม่ใช่ว่าไปดราม่าโจมตีเขาหาว่าเป็นชาวเกาะบ้างหาอะไรว่าเป็นสารพัดต่างๆที่คุณจะไปว่าเขาได้อะก็คือคุณไม่ชอบเขาไงคุณก็ไปหาคำไปด่าเขา นะ เต็ม10เนี่ยแอดดิวให้ เต็ม10เลยก็คือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าน้องซันมีการปรับปรุงในทุกๆด้านนะครับ ส่วนเรื่องการร้องเพลงหมอลำซิ่งเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอย่าคิดว่าใครไปร้องก็ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโดยเฉพาะการร้องในภาษาลูกทุ่งอีสานที่ไม่ใช่ภาษาโดยกำเนิดของเขา แต่ซันก็ทำงานหนักนะ ในการฝึกฝนต่างๆใดๆนะครับมีการพัฒนาแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเพลง นะครับ ส่วนเรื่องชุดเนี่ยนะ มันก็เป็น เรื่องของการส่งชุดหรือเปล่าแบรนด์ต่างๆที่หยิบยื่นให้ แบรนด์ที่สนับสนุนชุดของเขาอยู่แล้วก็จะ ได้มีการพูดคุยนะครับกับสปอนเซอร์เพื่อขอปรับชุด นะครับ อะไรที่เป็นเรื่องยากก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายนะน้องซันเขาก็มีสไตล์ของเขานะครับ ทุกคนบอกเลยว่าเวลาเรามองศิลปินนะเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ทุกคนจะมีสไตล์ของตัวเองและจะหล่อในฉบับของตัวเองดูดีในฉบับของตัวเองนะครับ อย่าไปเปรียบเทียบกันนะ และอย่าไปตัดสินเขาว่าสิ่งที่น้องซันทำเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่า เราจะเอาตัวเองเป็นมาตรฐานไม่ได้ ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินศิลปินเนี่ยเขาต้องการสื่อด้านไหนให้เราเห็นเราก็ควรยินดีกับด้านที่เขาต้องการสื่อให้เรานะครับ ในส่วนของการร้องเพลงเนี่ยว่ากันเลยเรื่องของการร้องเพลงแล้วกันเรื่องของการร้องเพลงนะจ๊ะ ร้องดีไหมดี ดีนะครับน้องซันเป็นคนเสียงดี ซันต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนและเข้าใจเนื้อเพลงภาษาอีสาน นะครับ ต้องมีคนร้องต้นฉบับให้ฟังนะเผื่อเขาจะได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเพลงภาษาแล้วที่สำคัญคือก็มีแพรวๆสอนภาษาน้องอย่างถูกต้อง แล้วก็คอยตบซ้ายตบขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าเขาทำได้ดีมากเพื่อแฟนคลับของเขา แล้วก็ทำออกมาได้อย่างไม่ผิดหวังเลยนะครับน้องซันถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามนะครับเป็นการก้าวกระโดดแบบพัฒนามากๆทำไมแอดถึงกล้าพูดว่าเขาปรับเพื่อแฟนคลับ ทำไมครับ เพราะว่า น้องซันเนี่ย เขามีจุดมุ่งหมายในการทำงาน และเขาก็รู้ว่าใครเนี่ย ให้พลังงานดีกับเขานะครับสิ่งที่เขาปรับเนี่ยคือเขาต้องการให้หนึ่งเลยนะ มี feedback ที่ดีกระแสของ องค์กรแสงทองดีขึ้นพัฒนาขึ้นเหมือนการทำธุรกิจอ่ะแต่การทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมาด้วยใจที่ ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคิดร้ายกับใคร ใจดีหมายความว่าเรา ต้องการเพื่อนใหม่แม่ๆทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเราจะขอบคุณทุกท่านและเราจะลืมพวกท่านไม่ได้เลยในการสนับสนุนครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นมาลัยน้ำใจนะครับหรือจะเป็นอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราที่ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้นั่นก็คือกำลังใจจากพ่อยกแม่ยกเนี่ยคือสิ่งที่น้องซันเขาต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อ แฟนคลับทุกๆท่าน นี่คือความจริงใจและเขาขายความ entertain เขาขายความสุขบนเวที การที่เขาไปยืนอยู่บน stand กับแพรวพราวเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไปยืนได้ง่ายๆนะเขาต้องใช้ inner จากข้างในมันใช้พลังล้วนๆครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดที่เรามองเห็นนั่นก็คือความจริงใจจากน้องซันนะเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้ ทุกวันนี้มีคนด่าเขาสาปเขาทำไมเขาไปต่อได้ทำไมเขามีแต่ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นมีงานเข้าหาเขาตลอดนะคุณต้องมองภาพกว้างๆไม่ใช่ว่า เอาคนอคติเอาคนไม่ชอบมามองนะอันนี้มันดูตลกไปนะครับเขาถึงมีการแบ่งแยกไงเรื่องระหว่างแฟนคลับดีแฟนคลับปลอมอวตารนะครับพวก toxic เนี่ยเขาแยกออกไปเลยนะใครดีก็เข้ามาใครไม่ดีก็ไปไกลๆนะ ถูกไหมครับ มีคอมเมนต์ที่ไม่ดีเยอะนะถึงน้องซันเนี่ยแต่เชื่อสิ น้องเขาไม่แคร์หรอกเพราะว่าน้องเขามีความรักที่สวยงามนะเดินจับมือกับแพรวพราวไปนะสร้างผลงานต่อไป นะครับ สุดท้ายเนี่ยซันวงศธรอาจจะเริ่มต้นจากความท้าทายมากมายเนาะแต่เขาก็พิสูจน์ได้เห็นว่าความมุ่งมั่นและความพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วยในการพัฒนาตัวเองและก็ปรับตัวเองแบบ10-10 ขึ้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะเผชิญกับคำวิจารณ์อย่างไรนะครับแต่การพยายามเพื่อแฟนคลับและการใส่ใจในทุกรายละเอียดเนี่ยจะทำให้น้องซันได้รับการยอมรับ จากแฟนคลับหมอลำเช่นกันจากแฟนคลับลิเกแม่ยกพ่อยกอยู่แล้วก็จะมีแฟนคลับหมอลำมากขึ้นนะเพราะนี่คือปรากฏการณ์ S&P ที่เราจะได้เห็นหมอลำกับลิเกมา together ครับผมนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็พิมพ์ 5 มาแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมากๆนะครับขอบคุณสำหรับ แรง support ถึง S&P เนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ